นี่ค่ะทุกคน ต้นถั่วพูเราขึ้นแล้วโอ้โหยังไม่ถึงอาทิตย์เลย ดูชูก้านขึ้นมาเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ นี่ค่ะ ถั่วพูที่เราซ่อมใหม่เนาะเราปลูกใหม่นะจ้านี่ขึ้นแล้วนะคะนี่ นะคะ เนาะ ไอ้หลุมนี้ ยังไม่เห็นเลยอะหลุมนี้ยังไม่เห็นเลยอะนะ ต้องเอาใบไม้ออกเนาะเผื่อเขาจะแทงขึ้นมานะนี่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  นี่จ้า สองต้นนะจ้า2 เม็ดนะคะขึ้นแล้วค่ะถั่วพูเรา ที่เราซ่อมใหม่นะคะทุกคนนี่นี่นี่ นี่ แทงยอดมาแล้วจ้าได้ฝนด้วยแล้วก็ได้แดดด้วยนะคะสลับกัน เยี่ยมเลยนี่นะคะ นี่ตุบๆอยู่ นะคะอันนี้ก็เพิ่งขึ้นนะเนี่ยนี่แหละเนี่ย ฮะก็แทงดินขึ้นมานะคะเพิ่งขึ้นนะคะ นะจ๊ะ นี่ นะจ๊ะ นี่ แทงดินขึ้นมาแล้วถั่วพูนะคะทุกคน ปกติขึ้นยากนะคะต้อง1 อาทิตย์เนี่ยถึงจะขึ้นนะคะนี่อันนี้ขึ้นเร็วมากเลยค่ะ ไม่ถึงอาทิตย์เลยอู้สุดยอดค่ะ นะจ๊ะ นี่ นี่ก็ เหมือนก็จะตุบๆนะ คะนี่ นี่ แทงยอดขึ้นมาค่ะนี่ นะคะนี่นี่ตุบๆเลย เนี่ยโอ้โหสุดยอดขึ้นเร็วมาก นะคะถั่วพูจ้าที่เรา ปลูกซ่อมเนาะปลูกซ่อมต้นเก่านะจ๊ะขึ้นแล้วนะคะ เราก็จะได้เห็นถั่วพูกันนะคะ